L, this X L.
I know they come back again.
This X L.
สวยไหมทุกคนหรือว่าตัวนี้ ทุกคนเราจอดรถแล้วนะคะ เราก็จะมา เขาจะมาหยอดเงินพี่น้อง ตั๋วนะคะ How much?
Three dirham.
สาม แฮมนะคะเห็นปะ
Three dirham. One hour, three dirham.
สามแฮมอยู่ได้ชั่วโมงหนึ่งจ้ะ Yalla finish ticket come in.
You can ticket.
Nice ticket. เพราะว่าต้องจอด เวลาจอดรถก็ต้องอ่า ก็ต้องอันนี้ด้วยจ้ะ ถ้างั้นจอดไม่ได้นะคะ ต้องซื้อที่ parking นะคะ สามแฮม
Hassan, how are you? Where you go?
ตามมานะคะ จะพาไปซื้อของ นี่นะคะ เราจะไปซื้อเสื้อไปทำ ซื้อเสื้อนะคะ ร้านนี้เลยค่ะ อยู่ที่อามาเรียมอล
What happened?
ฮะ
Send this t-shirt, Mike.
Yeah, same nice.
This color also go.
ลาลาลาซื้อเสื้อนะคะ ซื้อเสื้อนะคะ ตัวนี้สวย ตัวนี้สวยไหมแต่ว่า ตัวนี้งาม
You hate this?
I need big more.
This big shirt. This L, isn't it?
Yeah, have big X, no?
No, this is good.
You are from
You see this all M, M, X L, this X L.
I know they come back again.
This X L.
สวยไหมทุกคนหรือว่าตัวนี้ ตัวนี้ฮาบีมาตัวนี้
This one also good, but I don't know. Yeah.
ทุกคนเสื้อสวยๆมากเลย เท่าไหร่เนี่ย เสื้อสวย รองเท้าด้วย ของไนกี้นะคะ สิบแปดแฮม เลิศมาก เสื้อสวยเนาะ ทุกคนเนาะ อันนี้ตัวละสิบสองแฮมนะคะ อยู่กับแขกค่ะ เสื้อผ้าไปตัวถูกๆด้วยนี่สิบสองแฮม How much is twelve?
How much?
I don't know. ก็เราจะไปซื้อหน้ากากอนามัยต่อนะจ๊ะทุกคนนะ มีคำสั่งจากเจ๊ใหญ่ ซื้อไปเฮ็ดอ่ะ เวลาขัดตัวมาละกันบาท ตอนนี้นะคะ เรากำลังเดินทางจะไปซื้อหน้ากากอนามัยกันนะคะ ทุกคนนะ คำสั่งจากเจ๊ใหญ่นะคะ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
No.
นี่ไง หน้ากากอนามัยนะคะจักแฮมนี่ หาแฮมพี่น้อง อันนี้อะไร เฮ้ย อันนี้น่ารัก อันนี้น่ารัก สี่แฮม
Funny. This two dirham. This half dirham.
โอเค Test
First.
Test for you.
Why this for me?
Move this for here first.
Huh? Huh?
No talk ha ha.
I don't understand.
I need you test.
Well, how much you need?
For Madam two, for my friend one. อันนี้ซื้อไปให้เจ๊ใหญ่ด้วยนะคะสองอันนะคะ เจ๊ใหญ่เราฝากมานะคะ อันนี้ของพี่พอลล่า อันนี้ของซันนี่ ซันนี่จะเอาสองอัน ซันนี่จะเอาสองอันได้พี่น้อง ทั้งหมดเป็นห้าชิ้นนะคะบ่ใส่บ่ได้ด้วยจ้ะ เจ๊ใหญ่สั่งมาด้วยจ้ะ เจ๊ใหญ่ก็คือบอสที่ทำงานนะคะ จะเปิดแล้วนะคะ อีกมือสองมือก็เปิดแล้วจ้ะ ได้อะไร
You need this?
Same same baby.
You eat this chocolate or not?
Same baby อ่ะ
Yeah. I will check one more.
This I know it. I don't like coconut.
You don't know? خلاص, I check this and I will.
นางอยากกินขนมพี่น้อง
Yeah.
ก็นี่เอาไป หาสิ่งนะคะ ใครอยากใครต้องการจะซื้อนะคะ ตามมาได้เลยนะจ๊ะ อยู่ที่อามาเรียมอลนะคะ ตรงข้ามกับ เค เอฟ ซี ห้าแฮมนะคะทุกคนอันละห้าแฮมพี่น้องมาซื้อได้หน้ากากอนามัยนะจ๊ะนะจ๊ะอันนี้ก็มีด้วยนี่กุ้ยกล่องละสิบแฮมเองพี่น้องได้ตั้งห้าสิบแผ่นหน้ากากอนามัย
How much?
Only ten dirham.
Check, check.
Take one.
Open, maybe him another color.
อุ้ยทุกคนถูกมาก สิบแฮมได้ตั้งห้าสิบแผ่น
White color?
White color.
This seven dirham. It's fifty pairs.
Which color? อันนี้แค่เจ็ดแฮมแปดแฮมเองข้างบน ถือแค่พี่น้อง ของอยู่นี่ถือค่ะ
Blue color.
ฮะ
Blue color.
Blue is better, blue color. หุ้ยถูกมากแปดแฮมได้ห้าสิบแผ่น อันนี้สิบแฮมได้ห้าสิบแผ่น เป็นสีขาว อันนี้สีน้ำเงิน
And oh my god.
อ่า this also.
It's not dirham.
This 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 ถุงมือด้วยนะคะ
How much?
ซื้อถุงมือให้ มาดาม
How many take break break five?
วุถุงมือทำไมแพงจังเลยอะทุกคน แพงก็ต้องซื้อเนาะเพราะว่าคำสั่งของมาดามนะคะ เจ๊ใหญ่เรา ไม่ซื้อไม่ได้ เดี๋ยวท่านโกรธเอา อันนี้ราคาสามสิบสี่แฮมนะคะ ได้ทั้งหมดร้อยแผ่น เป็นถุงมือ อันนี้ดีอยู่ เหมือนคุณหมอ เจียวแบบนี้ สามสิบสี่ สามสิบห้าเนาะ
How much is it?
เออ yeah
thirty-four. Too much.
Too much for madam, not for me.
For madam this?
Yeah.
Maybe madam talk to you too much.
No problem. She tell me this. And uh same same huh?
This how many piece? one hundred.
One hundred.
This how many piece?
พี่น้องอยู่กับแขก แขกพามาซื้อ
one hundred.
อันนี้แหละแพงก็เอารถเนาะพี่น้องเนาะ เจ๊ใหญ่สั่งมาเงินเบิดบ่อยากดอก เอา this one this one อ่า
Four.
yeah นี่พี่น้องกล่องมันมัวเมื่อกี้หัวจะเซ็ตกล่องคุณน่ะ มีรอยแผ่นเด้อพี่น้องเด้อถุงมือ ซื้อให้เจ๊ใหญ่ อันนี้จักบาท สวัสดีพี่น้องทุกคนด้วยจ้า ทุกคนจ้า
This black color,
ลืมสวัสดี
but this one have too much design. This design, another design, black color.
มาเบิ่ง อ๋ออันนี้มันเป็นไอ้การ์ตูนของตัวนี้พี่น้อง
Mm.
จักบาทสิบแฮมสิบเอ็ดแฮม มีจักแผ่นละนี่แม่นแผ่นเดียวบ่ดอก อันนี้แผ่นเดียว ถูกได้อะเนาะ อันนี้ซันนี่ก็ได้หน้ากากนะคะ หน้ากากหาแผ่นนะจ้า ของเจใหญ่สอง ของซันนี่สองวิตอนนี้คนติดเชื้อหลายพี่น้อง มือละพันคนพุ่นน่ะ รวมยอดเป็นแสนกว่าแล้วนะคะ ทุกคนนะ หลักแสนแล้วเด้อพี่น้องติดเชื้ออยู่เมืองนี่ ประเทศนี้ อันนี้ขนมของแขก มันลดราคาครับ What you check? อ๋อ อินทผลัม How much?
One five.
อ๋อสิบห้าสิบหกแฮม อันนี้ประมาณร้อยกว่าบาทร้อยน้อยๆร้อย สามสิบ
But this one more good.
ร้อยสามสิบ Yeah, I like same this one.
Mm, really.
Yeah, same this one I like. แบบนี้มักเด้อพี่น้อง ใช่ไหม แบบนี้จะแซ่บกว่านี่ เนื้อมันสิบ่แห้งแห้งวันนี้
And
วันนี้ก็พาพี่น้องมาซื้อหน้ากากด้วยจ้าพี่น้องจ้ากับเสื้อไปทำมรกันบาท อยู่ที่อมริยามอนะจ๊ะ ใครต้องการจะมาซื้อนะตามมาได้เลยนะจ๊ะ หน้ากากก็มีเด้อ มีทุกอย่าง อันนี้แปดแฮมในหาสิบแผ่นเป็นสีฟ้า อันนี้สีขาวสิบแฮม อันน้อยๆในซิปแฮมตัวนี้เป็นการ์ตูน นี่ราคาเดียวกัน ส่ง สำหรับวันนี้นะคะทุกคนนะ บ๊ายบายจ้า ฝากติดตามด้วยนะคะ บ๊ายบายนะคะ ไปแล้วมา บ๊ายบาย